ถนนมันสวยไม่ใช่เลยหรอก แล้วก็เวิ้งน้ำก็สวยค่ะ น้ำก็งาม
เออมันเป็นหม่องเอียงมันเป็นไอ้เอียงก็เอิ้น
นั่นล่ะเพิ่นบ่อึด
เอียงก็ลิงลิงแก้มลิงบ่
ห่วย
อ๋อติด
หู
แก้มลงแก้มลิงเนี่ยแบบนี้ติ
ลิงแข็งมัน โอ้บ้านหูลิงแข็งจัง
บ่แม่น เออมันเป็นอีหยังวะ
โอเค แก้มลงแก้มลิง
มีทางไปบ่ล่ะกู
มีเรือด้วย
บ่ อ้อยอ้อยเอามือออกดูไปทางพุ่นมันจะเป็นอีหยัง
เดเรือมีเรือด้วย มีโบ๊ทมีเรือสองลำ
เออมึงสิไปหยังฮะมันบ่มีหนทาง
มันมีหนทางที่ไปบ่พุ่นมันสิออกหนแก้งละว่า
เอิ้นว่าแก้งแล้วว่า
มันไผแล้วออกทางนี้เด้ไปไส โอ้อันนี้เป็นถนนใหญ่ติน่ะสิไป สิออกไปอัน
อ๋อนี่คือแก่งละวะนะคะ
บ้านละว่าอีกอ้อมไปทางไหน
แก่งละวะ
ทางนี้อย่างเดียวติ
แก่งละวะ
ออกไปบางหันน่ะ โอ้เอาบ่ติ๋ว
บ่เดี๋ยวบาทลุ้นก่อนมา
เอาจักนั่นนะ
เดี๋ยวมือหลังขยาย
อ๋อสอบ30 บาทอ๋อนี่ที่สอบ
จ้า
เอาจัก
30
ร้อยนะแม่
บ่ ยะ
ข่อยก็ยังซื้อ50สอบแล้วเด้อยู่สวนนั่นน่ะ
เอ้
เออ
ละ
อันนี้บ่แม่น
เนี่ยนี่
สอบซำนี้
อ๋อเขามา เลี้ยงวัวเพื่อที่ขายขี้วัว
แม่นเขาขายขี่ควาย
ป้า ดเป็นละเวิงเลี้ยงหลาย
นี่แหละนี่แหละ อันนี้เป็นโอท็อปของอำเภอบ้านไผ่ก็คือเขาขาย
เต้
เขาเลี้ยงควายทาม
มูลสัตว์ อ๋อ
อ๋อ
เลี้ยงวัว
อันนี้ก็สิไปสอดอันนั้น
มันหน้าแล้งเนาะบ่มีน้ำมันก็เลยมองเห็นเป็นหลุมเป็นลุ่มๆแต่เป็นแก่งละวะ
วันนี้จะเบิ้งนี่
สองฝั่ง
น้ำมันคือไหลผิวนี่เบิ้งด้วยนี่
มันไหลออกจาก
อ๋อ เออ
อืม
เป็นวนๆนะ
น้ำวนเป็นอย่างเรา
โอ้เพิ่นมาหนึ่งเพิ่นมาตึกแหตัวน่ะ เพิ่นได้ดี
อ๋อเอาน้ำมันแห้งปะเนี่ยนะ
อืม แต่ยามมันมีน้ำมันก็สิ
อันนี้แก่งละวะ
เออ
ตอนที่ หน้าแล้งนะคะ
นี่
มันเลยเห็น
ไงขวามือน่ะพุ่นตุกข่อยไปพุ่นทั้ง
ขาวๆบ่แม่นนกติโอ
เออ
ป๊าด
วังเวินกุดลมทามม่วงพุ่นล่ะ
นกนะคะขาวๆที่มองเห็นนะคะ
มองนี่มันจะเป็นแอ่งคือกระถางแม่ยายน้ำ
โรงเรียน
แม่น
ตอนน้ำท่วม
เพราะว่าน้ำท่วมหมดเด้
น้ำท่วมเบิดสิมองไม่เห็นหยังสิมีแต่น้ำ
แม่นมีแต่น้ำ
พากันขี่เรือเสี่ยงตายมาตรวจโรงเรียน
หรือขี่เรือเสี่ยงตายไปตรวจโรงเรียนที่น้ำท่วม
เออ
ก็ท่วมถึงเอวอ่ะโรงเรียน
ปี เท่าไหร่ 54ติ
ปีที่แล้ววังหัน
อ๋อปีที่แล้วร่องเรือมาตรวจโรงเรียนมีแต่น้ำ
แม่เพิ่นหาปลาบ่ไปขายก็